สบายดีพี่น้อง เห็นแต่บ่าวดุยพี่น้องเอ้ยเปิดมากกันเลย บ่าวดุยพาเพื่อนน้องเยี่ยมเพิ่นว่า แม่นบ่บ่าวดุย สิพาไปไส สิพาไปหาน้องเยี่ยมบ่ อิหยังเลยมือเจ้าน่ะ ฮะ <laughs> บ่าวดุยพี่น้อง อะไรฮอดได้นี่ฮะไปก่อนนะแม่ มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
โคตรมือ ฟ้ามายังบ่ได้มาได้มากินหมากกะทันเลย
แม่นเนาะ
เออโธ่ พาไปนี่แม่จะว่าสิพามาหมอนี่
อืม ไม่เล่า
อ้าว
เจ้ามาเอง
อ้าวขายกันแล้วอันนี้
มามาหัวเนี่ย
พาไปนี่แม่บ่านี่ จบกันพี่น้องเอ้ย บ่าวดุยสมาเฮ็ดกันได้ อิหยังแหละนี่นะ
ลูกน้อย
บ่าวดุยเป็นคนหมักหมาพี่น้องเอ้ยไปไสก็ต้องเอาหมาไปนำ อิหยังบ่าวดุย
สวัสดีป่าลุง พอๆกับบ่าวตุ้ยนะตะกอกให้บ่าวแมน อิหยังบ่แมนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่โอ
บ่ก็ยิ้มให้แต่เจ้าซื่อๆบ่ได้มีหยัง
้ย มาพ่อ มาฮอดเฮือนน้องเยี่ยมแล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ ได้เห็นน้องเยี่ยมแล้วบ่นี่
ยัง
สิเห็นอยู่บ่นี่ ส่องหา
เห็นอยู่แต่ว่า เยี่ยมสิใช่สิบ่เห็นเนาะ ไปเบิ่งไหม
ไปพาไปนี่
เอาล่ะโอ้ยสิพามาครับ
พาไปพาไป น้องเยี่ยมเพิ่นต่อเติมเพื่อนดู ยกเสาแล้วเรียบร้อย
ไปเลย ป้านั่นสิพามา
โอ้ยกับพามาเลยดิ
ก็ให้น้ำหนา
อ้าวก็เป็นตากล้องเฮ้ย
แต่ก็ยางข้างหน้าเลย
เนี่ยนั่นบ่
นี่แหละ
ตากล้องต้องอย่างน้ำหลังเหรอวะ ไอ้ยังไง แนมยัง
เพราะนั่งรถกาทางซื้อ
เฮ้ยพอน้องเยี่ยมคือกันว่าลุง ยังพ่อมันนี่ก็
บ่จักผมผมไปคิด
วิ
พ่ออยู่แล้ว
ผมลีขีดเพิ่นวะ
ลิขิตเป็นของไทยเด้อนี่บ่คือ บ่าวดุยพามาก็สิเป็นของบ่าวดุยเหรอวะ
แม่นบ่น้อ
ตกซะเนาะ
บ่ตกระดับนี้
อย่าแต่ตามมันนะคือ
เคยแล้วเทื่อหนึ่ง อย่างมาตามตึงเลย
บ่ มากับใคร
มากับออนบ่แม่นแล้วมากับออน มาวางกัน สุดกอดนะ
เป็นอะไรบ่ดู
มา ฮะ
เป็นอะไร
ข้อยสิถามเจ้าน่ะเป็นจั่งใด <laughs> เป็นจั่งใด
สิเป็นหยังซิวๆ
นี่ซิวๆเห็นบ่
บ่ฮู้เลย คันเฮามาน่ะเพาะรถบ่มีจักเทื่อสิบ่พ้อ
แม่นบ่
บ่เคยผิดหวังใด
บ่เคยผิดหวัง บัดบัดตอนเราแชตไปถาม ลังเลใจไปบ่ไปน้อเห็นบ่
แต่ก็มาจนได้เนาะ
นี่มาจนได้ บุกมาจนได้นะ แบบว่าเสี่ยงมาป่ะลุงเอ้ยเพิ่นว่าสิจักสิพ้อหรือบ่พ้อ
เสี่ยงดวงมา
แม่น
ก็ดวงดีหลายเติบยังพ้อเสย
เออ
เฮ้ย
เพื่อสิ
จักดวงดีหรืออิหยังดุย
บ่รู้
นี
โชค่ชะตา
โชคชะตา
เน้นโชคอย่างเดียว
หาตัวยากแม่นบ่
หาตัวยากอีหลอ
แม่น น้องเยี่ยมนี่หาตัวยาก
เพื่อจะได้เห็นเทื่อหนึ่งเป็นถีดสองถีดถึงมา
สองถีด
จะนานเทื่อหนึ่ง
จั่งได้มาเทื่อหนึ่ง
พี่เจออยู่เพื่อนนี่คือมื้อ
อยู่เรือนอยู่คุมื้อบัดมื้อเราอั่น มื้อเราอั่นมีทางไปเธอผัดอยู่เรือนเนาะ
แม่น
บัดมื้อเราจักมาหาเธอผัดบ่อยู่เรือน
ต้องมันต้องเสี่ยงมาแนวนี้แหละ
แม่นต้องเสี่ยงมา
สิกะว่าประมาณ
แบบ
สามสี่โมงเนาะเฮาก็สิมา
เอ้อ
เดี๋ยวมาพอดีจังหวะหนึ่งเขาเลยเด้ จังอยู่เพื่อนกะยามหนึ่งเขา จังเห็นนะ
นั่นนะ บ่าวแมนเพิ่นแผนสูงว่านี้เพิ่นสิมาตอนสี่โมงป่ะลุง
วางแผนได้เรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานนี่ก็ไปอยู่เมื่อวานไปหาตีตักเตน
เออตีตึกเตนลายได้ลายบ่
เมื่อวาน
ไปหาทางใดวานนี้
ไปขำเมื่อวาน
แถวโคบ่ แถวใด
จัก
แน่นนู่นหน่วยฮิลาน เขาไปหามือก่อนในช่วงทำโลกเอง
อ๋อ
อ่า
ตึกแตนตัวแดงๆน่ะบ่ เอ้าบ่เคยหาเทื่อแล้ว
แม่นเราบ่เคยไปหาจักเทื่อ
ไปเบอร์ปุยเมื่อวาน
เคยเห็นอยู่ตามโคกนะ
เคยเห็นหั้นแหละบ่เคยไปหา จักมื้อไปติไปหา
แล้วก็ไผใช้ชายเป็น
ฮ้วยบ่รู้แหล้ว
น้องเยี่ยมแล้วพาไปเนาะ
อืม ไผเคยรับไผเคยพา
ส่วนแม่น้องเดือนแล้วสิพาไปเจ้า
ไผเคยพาไปหาเออไผเคยไปหาก็ผู้นั้นแหละต้องพาไปเออ
เออ
เอ้าบ่เคยหาจักเทื่อ
แม่นเราก็ต้องไป แบบเป็นคนติดตาม นำหลังไปเพิ่นพาหาเดะ
หากับไปเถื่อเดียวนั่นแหละจริง แต่ละปีก็ไปได้เถื่อ
ยังบ่ดู
หือ อืม บ่แม่นแล้วมีแต่ลักยิ้มอยู่หมวกก็บ่มีปลดให้เห็นเบิดหน้าโอ้ย
โอ้ย ผมพึ่งอย่ากด
แม่นบ่เราแฮ่งเราแฮ่งพึ่งแล้ว ลักยิ้มอยู่ผู้เดียว
อ๋อ ก็ยิ้มแล้วเนาะไผสิหน้าบูด สั่นได้สิกะมาอีกเทื่อ
แม่นบ่น้อ
แม่น
แต่ว่าลักมาผู้เดียวอยู่ก็บ่จัก
เอ้อ ไผสิก
แม่นบ่น้อ
อ๋อจะมาใส่ลายกันแล้วอันนี้
มีแต่ว่าบ่กล้ามาอยู่เรื่อย
แต่ว่าทางจุดโกนเหรอ
พุ่นน่ะ
พูดได้
มีแต่ห้อยรถ
เอ๊ะมาอันนี้เนาะ
เปิดเผยแล้ว
มา
เออ
บ่ บ่หยอกกระเซอ
แต่พอแล้วมีแต่ห้อยรถตีนใหญ่ๆอะนะมา
สั่นก็เคยมาบ่ส่วนเจ้าซ้ำ
นั่นนั่นบ่อันแม่นเสื้อซะเสื้อเสื้อเพราะว่าก่อนสิมาเทื่อใดแชตถามดูอยู่เรือนอยู่บ่เฮ้
กล้ามา อื ม
ยบ่าวแมนเพิ่นเป็นคนสั่ง
ว้าแต่มาขายกันอะไรกิโลบาทนี้ มันก็ต้องตรวจเสกเลยเนาะ
คันสิบ่เซ็กก็ย้านบ่พ้อ เซ็กก่อนมา
ทีนี้ก็ยังมาโมะ
มั่วเลย มื้อนี้นะเสี่ยงมาแบบ คันพ้อก็คืออัน
โสสตาร์
โชคชะตานะคันบ่พ้อก็คือว่าโอ๊ยซวยแล้วมื้อนี้มาบ่พ้อ
โสสตาร์หรือพรหมลิขิตบ่ว่าดู จริง
หรือว่าผูกบ่
ผูกไล่กูว่าแนวนี้ เป็นจังได
อันนี้ยกมือได้น้องเยี่ยมมัน
เมื่อก็กินผักซองนี่
เฮาก็บ่ได้มาเพราะว่า
เฮาบ่ฮู้
เฮา
บ่ได้แสดบอกไผ
เฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นยกมือได้อัน
ยกเสาเนาะ
อืมเมื่อจังนั้นเพิ่นก็ยกหลังคาแล้วนี่
แต่เจ้าของเฮือนยังกันน่ะบ่ได้ถ่ายคลิปฮอดเอาเสาขึ้นซ้ำ ไปปักซอง
เพิ่นไปปากซ่องว่ะ ใหญ่กว่าเก่าแล้วเนาะบาดนี้
เออก็ต่อออกมา ก็กว้างกว่าเก่า
ตอนนี้สิเฮ็ดต่ำกว่าตัวนั้นบ่บัดนี้
ใช้เสียสำคัญบัดเจ้าเคย
บ่แล้วจะน้อยเห็นมันยาวมาเลย
หลังคาก็ต้องต่ำกว่าตัวเทิง
ตำลงเลย
ต่ออีกหกเสา
หกบ่
หก
แม่ซอกหอ
ต่อออกมาสองห้อง
จากนั้นเพิ่นก็ยกหลังคาใส่เรียบร้อย ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
บ่ได้ยากเนาะบ่าวดุยมาสอยพี่น้อง
เอ้ย
มามาหยังมาถูกกันสิ ว่าตอก
มาถูสังกะสีว่าซั่น
ว่า ว่าว่าตอกเลยตะปูใจเด้อ
เออมาตอกสังกะสีมามุงหลังคาเออคืออยู่มาถูสังกะสีว่าซั่น
ว่า หัวสนั่นอยู่ว่าด้วย
เวียนนั่นน่ะนะ
ยามฝนตกสิมีบ่อนอยู่บ่
มันก็สิอั่นถามหาสร้างแล้ว
มือ
สร้างได้มุงหลังคาให้ คันสิไปมุงแน่น่ะ
สร้างอยู่
เคยอยู่ได้มุงหลังคาเรือนเจ้าของ
บ่ หัวบ่
หัว
บ่ลือ
หัวเกือบคูบอดเลยมันเฮามุงนะ
ไปสมัครสร้างได้คะแนนนี่ ผ่านผ่าน
เอาเฮ็ดกับพ่อให้เนาะ
อืม
อืมอืม
อิหยัง
โอ้หลุดคัก
เดี๋ยวนี้ไปใช้แบบนี้
ๆแนวนี้ยังบ่ฮู้ว่าสิไปทางใด
ใช้มือหันเขาตัวก็ได้
เออเฮาก็สิประมาณนั้นแหละ
อืมเรื่องสีหนึ่งขาวนี่บ่
โอ้ยหนึ่งเป็นอยู่ดอกส่ำนี้
อืม ปล่อยกันหนึ่งเป็นคือกัน
ให้บ่แม่นและโซสีมือหนึ่งให้เบิ่ง
อื ม ให้มันขำๆกว่านี้ก่อน
ห้วยหนึ่งตอนบ่ค่ำก็ได้นะ
นั่นแหละบ่
โอ้ยตอนนี้หากระโซมโมงนึง
อืม
เอา ถ้าคิดว่าสิค่ำแล้วมันมันมืดมามืดมา
แหม
หักสองโมง
เฮ้ยสามโมงแล้ว
สองโมงยัง
สามโมงยังเอ้อ เอาไปมาพากันมาเที่ยงโมง
ต้องถ่ายบ้านคลิปสิ
สามโมงละสามโมงที่สวน
นั่นดิ เอามาแล้วสามโมง
ตอนนี้ สามโมง
แม่
ไปเบิ่งน้องออนเตะบานบ่
มันเพื่อสบายใจ แม่นบ่จะเบิ่งน้องออนไต้หวันน่ะ
แม่น
สัญญาบ่
สัญญา
อื้อสาบาน
ยอมตอนนี้
จับยาแรกๆบ่ตุย
อ้าวก็คือเบิ่งเตะบานก็สิกลายมาพุ่นเลย ก็สิแว่
เออ
ไปเบิ่งจักหน่อยก็เบิ่งแหละ
ไกลไปไกลอยู่บ่
อ้าวกลายไปเฮือนหั่นเด้ มันสิไกลไปไส บ่เกินกิโลดอกนะ
เนี่ย
สิบเนาะ
<laughs> วันนี้สุดก็จบคลิปเท่านี้แล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวแมนเด้อพี่น้อง
ฝากช่องบ่โดยเด้อปะลุง
พบกันคลิปหน้า สบายดี